สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปมาทุกคู่ทุกคนเนาะเมื่อนี้กะชิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์เด้อแต่ว่าแฮมเบอร์เกอร์ค่อยค่อยจะบอไซเป็นแบบว่าขนมปังของแฮมเบอร์เกอร์ค่อยจะใช้ขนมปังแผ่นคล้ายๆกับแซนด์วิชเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าขนมปังแผ่นแฮมเบอร์เกอร์ค่อยต้องออกไปซื้อมันไกลแล้วค่อยๆกันเลยให้แบบว่าเอามาประดิษฐ์ยกเค็ดเอาเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีขนมปังแผ่นก็สามารถเทดได้คือกันเด้ร์วิธีเฮดกับโบยากเนาะพ่อแม่พี่น้องล่างสลัดแลวกะปั่นเอาน้ำออกหรือว่าผู้ใดญ่เอาจุบผ้าเซ็ดน้ำออกก็ไดเดอรซับน้ำออกก็ไดเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็เอาสลัดมาวางแล้วก็ใส่ตามใจได้เลยพ่อแม่พี่น้องแล้วเครื่องนี้ก็ค่อยก็ผัดใส่ซีอิ๊วแค่นั้นเนาะก็มีแฮมเบอร์เกอร์เป็นเนื้อแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งกุ้งแล้วก็เฮด ลักกาใส่กอกบอกเคอรี่ล้วกาบักพริกเขียวเนาะพริกเขียวจะมาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นยาวๆเนาะพ่อแม่พี่น้องลักกงหั่นกะแกเปลือกออกแล้กกาผ่าล่างเอาขีออกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะวิธีเฮ็ดกะง่ายๆผู้ใดอยากกะเฮ็ดกินนบ่งเดอรรับรองว่าแซ่บเฮ็ดแบบนี้กะมีสารอาหารดีคือกันพ่อแม่พี่น้องพวกเขาจะเน้นแบบว่ามีเน้นแบบว่ามีวิตามินเนาะ เพราะว่าโดนๆเขาก็กินเท่เนื่องอย่างสินะเพราะว่าเหือนค่อยนี้ส่วนหล่พ่อค่อยจะกินเสาร์อาทิตย์กินแบบว่าเป็นแนวพิเศษจากหน่อยเพราะว่าทุกมือเขาก็ใช้ชีวิตแบบเร่งรีบอย่างสินะเสาร์อาทิตย์เขาก็จะกินแบบว่าพิเศษจากหน่อยเนาะวิธีเฮ็ดกะนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องการง่ายๆเนาะวิธีเฮ็ดกะได้บบได้งากเฮ็ดง่ายพอมกินไวพอมเนาะพ่อแม่พี่น้องแป๊บเดียวอย่างกะผัดผัดใช้กันแป๊บเดียว หรือว่าผู้ใดที G ่เฮ็ดแบบว่าเอาแต่เป็นเนื้อเอาแค่ซีูซีสหัวนะพ่อแม่พี่น้องเอาแค่ซีนหัวนะกระไดเดอร์แล้วแต่ผู้มักว่าเสซนสน่บางคนก็จะใส่แบบว่าใส่พริกไทยหรือว่าบางคนก็จะหอยหอยหน้าด้วยซอสพริกค่ะนะก็แล้วแต่นะแต่ว่าเงานนั้นค่อยนี่จะบ่หอยเงั้นค่อยนี่จะเฮ็ดแบบนี้เลยเพราะว่าค่อยปรุงใส่ซีอิ๊วมันก็แซ่บแล้วเสินะค่อยก็เลยพากันเฮ็ดแบบง่ายๆ กแล้วแต่เงินผ่ายเงินมันเนาะมักจังใดกบปุงแบบนั้นเลยลูกสายนี่ก็รู้สึกว่าเมิดมือเลยหน้าตานี่ยทวงแม่กินเมิดมือเลยสภาพกระเบื้องบบไรเมื่อนี่ก็ปล่อยเต็มที่เนาะแล้วแต่ชีฮิตสาววันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ลูกคอยกระปล่อยเต็มที่ให้มันเล่นเต็มที่เนาะพ่อแม่พี่น้องเสาร์อาทิตย์นี่เป็นมื้อที่แบบว่ารีแลกของครอบครัวคนชาเปลยนเสาร์อาทิตย์นี่จะเป็นมื้อที่แบบว่าเป็นวันครอบครัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง วนหล่ก็เจ้าจะา่บ,บค่อยแบบว่าไปออกสร้างสรรค์บันไดแต่ว่าถ้าไปนี่ก็จะเป็นวันเสาร์นเนอถ้าไป่นเ้อแต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์วนไล่จะเป็นวันครอบครัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเมื่อนี้ก็ฝากวิดีโอไว้ซัํเนอรอไปละมื้อนี้นะบายบายสบายดี